โดดเด่นในช่วง มกรากุมภา เมษาก็ถือว่าดีในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งนะ นะคะ ดีมากโชคลาภเข้าช่วงพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยดีมากเลยมีโชคหลายๆด้านงานก็ได้การลงทุนกิจการก็ได้ กิจการใหม่ๆนะคะหรือการงานเนี่ย ธุรกิจการงานเก่าๆเดิมๆเนี่ยที่กลับไปทำใหม่เนี่ยลูกค้าเก่าก็จะเข้ามาหรือคนที่ทำอยู่แล้วเนี่ย มันจะกระเตื้องขึ้นนะคนที่เคยหายไปลูกค้าเก่าๆหายไปจะกลับมานะกลับมาสนับสนุนผู้อุปถัมภ์ก็ดีอยู่นะก็เข้ามาอยู่มีผู้อุปถัมภ์มีดวงอุปถัมภ์อยู่แต่ว่าการอุปถัมภ์ของเขาอาจจะมีผลประโยชน์กับเราอยู่บ้างแต่อย่างน้อยเขาก็ยังดูแลนะยังอุปถัมภ์อยู่ นะคะ ดวงชะตาเรื่องหน้าที่การงานจะโดดเด่นนะจะมั่นคงทางด้านการงานนะมีโอกาสได้งานแต่การเงินเนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ นะได้เงินมาก็ต้องจ่าย ความรักก็รู้สึกเบื่อเหมือนกันนะมีแต่มีแต่ปัญหาความรักบางท่านถึงขั้นจบสิ้นอย่างที่บอกเดือนที่บอกนะ สุขภาพก็ถือว่าทรงๆแล้วก็ดีขึ้นสำหรับคนที่เป็นไม่มากนะ อืมถือว่ายังลำบากอยู่นะลำบากแต่ก็อดทนนะชาวมีนปีหน้ามันก็อย่างน้อยมันก็มีสิ่งดีๆเข้ามาบ้าง มีเงินได้พอหมุนได้มีกระแสเข้ามาบ้าง นะโชคลาภเนี่ยก็มี นะพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยเด่นมากนะคะโอเคนะก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับท่านสมาชิก นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ